ฉันในตอนนี้ ฉันไม่มีความหมาย เมื่อเธอต้องการจะทิ้งจากฉันไปรู้ไหมหลายปีแล้วนะกับเพลงนี้น่ะแหมไม่ธรรมดาอ้นอัมพันธ์เมื่อก่อนก็มีเพลงที่เคยแต่งกับเพื่อนเพลงนี้เพราะมากเลยนะกี่ล้านนาทีตั้งแต่อมยังไม่ได้สดอ้นยังไม่ได้เกิดนะฮะเพลงนี้แต่งมาตั้งนานละกี่ล้านนาที แล้วมีเพลงของ ดีเจเอ เนี่ยตั้งแต่ตอนโหวัยรุ่นเลยนะม.2 ม.3 หรือม.4 หรือเปล่าเนี่ยอยากจะรู้ว่าเข้าแทนที่เขาได้ไหมเอาดิวันนี้มาลองเป็นเวอร์ชันแบบ The Toy เอามา featuring รวมกันมันจะเป็นยังไง2เพลงเนี้ยเพลงที่เคยเขียนไว้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นแล้วเอามาทำใหม่เนี่ยสำหรับอ้นแล้วก็ ARCA กี่ล้านนาทีอยากจะรู้ว่าจะเข้าแทนที่เขาได้เมื่อไหร่ใครอยากฟังแบบจริงๆจังๆให้กำลังใจสิครับแชร์กดไลค์คนชำนิบ้านเองครับ ARCA ยอดหลายสบายใจชิว ฉันในตอนนี้ฉันไม่มีความหมาย เมื่อเธอต้องการจะทิ้งจากฉันไป เธอในตอนนี้ ฉันไม่มีอะไร เมื่อเธอไม่เห็นในความสำคัญ ก็รู้ คงไม่เหลือใจ มีแต่ความโดดเดี่ยวเงียบเหงา คงไม่มีเธอ อยากทำให้มันรู้อยากทำให้เข้าใจ ว่าทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน อยากจะถามว่าเขาแทนที่เขาได้ไหม ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ไม่เข้าใจความรู้สึกอยู่ดีที่เห็นเขานั้นดีกว่าฉัน อยากจะรู้ไอ้โจ๊กมันดีตรงไหน ว่าทำไมต้องทำอย่างนี้รู้สึกอย่างไร ทำให้ฉันเสียใจกี่ล้านนาทีก็ยังมีเธอจะกี่ร้อยปีไม่เคยลืมเธอกี่ล้านนาทียังคิดถึงเสมอ ไม่เคยลืมเธอกี่ล้านนาที นาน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 ไม่ว่าจะนานจะกี่พันปีวินาทีก็ยังรักเธอ นานนาน No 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 จะดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่เธอจะให้ใครฉันจะให้ใคร เธอจะไปจากฉันแล้วฉันจะอยู่กับใครล้านนาทีเป็นแค่หนึ่งนาทีอย่าทำ